เจมส์ร่วมงานช่อง8ได้ไงคะ
อะไรนะครับ โอเคจริงๆก็วันนี้นะฮะมันก็เหมือนกับเป็นการที่ มันเป็นยุคที่3ของชีวิตเหมือนกันนะครับหลังจากที่เราเริ่มจากการร้องเพลงนะครับเราก็เกิดจาก RS นะครับแล้วเราก็เข้าสู่วงการของการแสดงนะครับอันนี้ก็มันเป็นยุคที่3ของเจมส์ก็คือกำลังกระโดดเข้ามาสู่การเป็นพิธีกรเต็มตัวแล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญมากที่การเริ่มต้นครั้งแรกก็มาเริ่มกลับมาที่บ้านเกิดเหมือนเดิมก็คือการกลับมาสู่ชายคาของ RS นะครับการให้โอกาสจากเฮียนะครับจากทางพี่โด่งนะครับของช่อง8ครับผม
กับรายการเวทีช้างเผือกนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เวทีช้างเผือกก็เป็นรายการประกวดความสามารถที่ไม่จำกัดนะครับจากคนทั่วทุกภูมิภาคเอามาประชันกันนะครับเพื่อชิงเงินรางวัล 100,000 บาทก็เป็นอีกหนึ่งรายการซึ่งมันก็อาศัยความเป็นตัวตนของเรานะครับเราเองก็ผ่าน ความสามารถในหลากหลายรูปแบบทั้งการร้องการเต้นการแสดงนะครับซึ่งก็ในรายการเนี่ยมันก็เป็นตัวตนของเราก็คือว่ามันก็แข่งอะไรเรื่องราว พวกนี้นะครับก็คือเอาทุกเพศทุกวัยนะฮะมาแข่งขันกันเพื่อหาผู้ชนะนะครับในแต่ละสัปดาห์
รายการนี้แบบว่าจะ on air ได้เมื่อไหร่
จริงๆเริ่ม on air วันนี้วันแรกนะครับคือวันที่9มีนาคม
ค่ะพี่เจมส์คนดู teaser แล้วก็เหมือนไปเปรียบเทียบกับรายการคล้ายๆกันของช่องอื่น
จริงๆแล้วเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับเวลาที่จะมีรายการอะไรเกิดขึ้นมานะครับ การประกวดความสามารถของคนน่ะมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะเป็นความสามารถทางเรื่องของการร้องนะครับการเต้นการแสดงอะไรต่างๆจริงๆมันคงจะมีความคล้ายกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันอยู่ที่ว่าในเนื้อหาของรายการนะครับแล้วก็ใน การคัดเลือกคนเข้ามานะครับหรือการรูปแบบการแข่งขันมันแตกต่างกันนะครับ ในตัวเนื้อหา
กับรายการนี้เราเป็นพิธีกรเรารู้สึกมีความสุขหรือภาคภูมิใจขนาดไหน
จริงๆแล้วมันก็เป็นบทบาทชีวิตที่เราต้องการที่จะท้าทายตัวเองเหมือนกันว่าเรากระโดดไปทำอะไรแล้วเนี่ยคนจะเชื่อไหมว่าเราทำสิ่งนั้น ได้อะไรเงี้ยนะครับอย่างตอนที่ผมก้าวเข้าสู่การแสดงครั้งแรกผมก็พยายามจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเราเล่นอะไรแล้วคนจะติดว่าเป็นเจมส์เรืองศักดิ์อะไรเงี้ยเรากระโดดไปเล่นเป็นกระเทยก็เล่นมาแล้วนะไปเล่นเป็นคนแก่ก็เล่นมาแล้วเล่นทุกบทบาท
ราย
ก็ เชิญครับเชิญครับ
การแบบนี้เราคาดหวังขนาดไหนคะ
อะไรนะฮะ
คาดหวังกับรายการนี้ขนาดไหน
คาดหวังความเต็มที่ของตัวเองซะมากกว่านะครับส่วนเรื่องกระแสความนิยมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ปัจจัยภายนอกซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควบคุมมันได้อะไรเงี้ย
อย่างงานแสดงนะคะพี่เจมส์ตอนนี้จะมีอะไรให้เห็นอีกบ้าง
ปีนี้งานแสดงอาจจะซาซาลงก่อนหรืออาจจะมีก็แค่นักหนึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะมันคือการก้าวเข้าสู่ก้าวใหม่ของชีวิตอ่ะก็อยากทำให้มันดีเป็นเรื่องๆไป
ก็เหมือนเราต้องไปเน้นด้านเป็นพิธีกรมั้ง
ถูกต้องครับ
นี้เราย้ายกลับมาค่ายเดิม
จริงๆแล้วผมบอกให้ว่าผมคิดถึงการร้องเพลงทุกวันนะคิดถึงการร้องเพลงทุกวันแล้วก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามีโอกาสดีๆนะครับก็อยากจะมีเพลงนะครับอัปเดตให้กับแฟนๆได้ฟังนะครับตอนนี้เราเวลาที่คนที่เขาตามเราทาง IG เขาตามเราทางFacebook อะไรเงี้ยเขาก็จะถามทุกวันนะครับเมื่อไหร่จะมีผลงานเพลง อิสระ จริงๆก็เป็นอิสระมาสักประมาณสัก หลายปีแล้วนะประมาณ10 ปีนี้ไม่มีสัญญากับบริษัทไหนอีกแล้วนะครับก็เป็นอาจจะเป็นเพราะวัยเราด้วยฮะนะก็คิดว่าทำงานอย่างสามารถเป็นมิตรกับทุกค่ายได้อย่างเงี้ยสนุกดี
แต่หลายคนมองว่า
ผู้จัดคงไม่เป็นนะครับผู้จัดคงไม่เพราะว่ามัน ผู้จัดคืองานอีกอย่างนึงมันคือการทำธุรกิจนะฮะแต่เรามีความรู้สึกว่าเรายังมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวนะมีสมองใช้สมองด้านขวาสูงอยู่ตอนนี้นะครับ
แต่หลายคนมองว่าถ้ามีสังกัดมันจะมั่นคงกว่า
ก็แล้วแต่มุมมอง จริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะการมีสังกัดก็เป็นความมั่นคงแต่มันก็เป็นช่วงชีวิตของแต่ละคนนะอย่างช่วงชีวิตของเรามันเป็นช่วงชีวิตของการหาความสุขมากกว่า นะความมั่นคงเก็บมาทั้งชีวิตละ <laughs> ยังเลยฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันพัฒนาไปมากกว่าความเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆน้องๆอะฮะไม่ได้มีอะไรใหม่เข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่นะครับก็ ทุกคนแต่เขาก็มีคนกล้าเข้ามาคุยกับเรามากขึ้นเท่านั้นเอง มีลูกกันไปหมดแล้วคุณออยนี่ก็ลูกน่ารักมากเลยนะ เคยฝันไหมก็คิดว่า มันเร่งไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตจังหวะเวลาเราก็คงไม่เร่งไม่รีบเดี๋ยวก็คงเจอเอง ความรักเป็นเรื่องที่จำเป็นครับผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เร่งไม่ได้ นะถ้าเจอก็คงจะเจอเอง
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเป็นเด็กกว่าเราหรือว่ารุ่นเดียวกัน
<laughs> ก็มีหมดนะครับทุกเพศทุกวัยไม่ใช่ทุกวัยไม่ใช่ทุกเพศเพศหญิงอย่างเดียว นะครับ มีหมดครับมีทั้งเท่ากันอายุมากกว่าก็มีนะฮะรุ่นน้อยกว่าก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็มาในบทบาทของความเป็นเพื่อนกันมากกว่าครับ
จริงๆเราชอบเด็กกว่าหรือว่า
<laughs> ไม่เคยไปวางสเปคขนาดนั้นนะไม่เคยวางสเปคขนาดนั้นแต่ว่าเอาเป็นว่าสื่อสารกันรู้เรื่องก็พอละครับ
ตอนนี้เริ่ม มีคน มีคนมีแบบว่าใครคุยเป็นพิเศษไหมครับตอนนี้แบบ
ตอนนี้ยังไม่มีคำว่าพิเศษจริงๆครับไม่มีคำว่าพิเศษจริงๆเป็นเพื่อนกันมากกว่า นะครับขอบคุณมากครับ